บ่แม่นว่าอยู่ชุมชน
ชาวบ้านหนองบัวหมู่ เจ็ด ตำบลวังแสง อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม
นี่ล่ะผมก็เลยว่า มันการปกครองมันต้องศาล
ร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สี่ จังหวัดขอนแก่น และตัวแทนจากอบต.วังแสง เพื่อหาทางแก้ปัญหากรณีกรมทรัพยากรน้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจพื้นที่พร้อมสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ สูบน้ำจากหนองน้ำสาธารณะขนาด สามสิบห้า ไร่ ลึก สี่ เมตร เพื่อส่งเสริมการเกษตร โดยก่อสร้างเสร็จแล้วเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่พบว่าชาวบ้านไม่ได้รับประโยชน์เพราะท่อส่งน้ำต่อไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ทำให้ชาวบ้านหนองบัวขาดแคลนน้ำประปาหมู่บ้านค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สี่ จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า แนววางท่อจะไปที่หมู่ แปด กับหมู่ สิบสี่ โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สี่ จะมีแนวทางแก้ไขปัญหาก็คือจะขยายแนวท่อเพิ่มให้กับชาวบ้าน หรือจะก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มเติมค่ะ แต่จากมติที่ประชุมตอนนี้ทางชาวบ้านไม่ต้องการที่จะขยายแนวท่อ เพราะมีระบบสูบน้ำของตัวเองอยู่แล้วนะคะ จึงขอยุติการขยายโครงการไว้ก่อน และให้ยุติการส่งน้ำทั้งหมด ขณะที่นายอำเภอแกดำเปิดเผยว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านทั้งสองพื้นที่ และอาจจะมีการขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำในอนาคตค่ะ